ที่กำหนดไว้มีอะไรบ้างบอกเลยร่องนอกร่องในครับ
ครับก็ดำเนินการนอกเนี่ยก็คือ รอคลื่นลมสงบ
ครับ
ก็อีกวันสองวันเขาจะประสานมาว่าที่ผ่านมา
แล้ว
สิบห้าถึงสิบเก้า เนี่ยมันติดคลื่นลม ครับใหม่
แต่ตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือก็เรียบร้อยหมด
เครื่องไม้เครื่องมือลอย
เครื่องไม้เครื่องมือก็เรียบร้อยหมด
ครับ
นะครับก็ก็พร้อมแล้วที่จะดำเนินการเพียงแต่ว่ารอคลื่นลม
รอคลื่นลมสงบครับ
นะครับทั้งแต่แผนงานทั้งหมดเนี่ยในรูปเรือขุดรอบเรือ
ครับ
ให้เรือลอยแล้วก็ดึงออกไป
ครับ
นะครับก็เป็นลักษณะ
ดึงจากทางท้ายออกไป
โอเคจะใช้ท้ายเรือดึงออกไปตามรูปนะครับโอเคครับครับ ก็ ก็รูปแบบงานก็จะเป็นลักษณะ ขุดร่องนอกมาแล้วก็
ขุดร่องนอกมาเชื่อมร่องใน
ขุดรอบเรือ เชื่อมร่องในเสร็จแล้วก็อันนั้นเสร็จแล้วก็จะดึงท้ายเรือออก
ครับ ครับ
นะครับก็จะใช้อย่างนั้นโอเค ตอนนี้ก็มีปัญหาด้านเดียวคือคลื่นลม
ครับขึ้นลม
เรื่องความพร้อมของอุปกรณ์คนเรียบร้อยเราความพร้อมเรื่องเรื่องทางลักษณะภูมิอากาศภูมิประเทศก็แล้วกันนะตอนคลื่นลมสงบ นะครับโอเคถ้าอย่างนั้นก็ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าแล้วก็มา
ครับก็จะรายงานให้ผอทราบ
ปานามา โอ้ปานามานี่ใหญ่มาก ว่าอะไรครับคุณ ได้ครับได้
แผนที่กำหนดครั้งล่าสุดเนี่ยก็จะดำเนินการขุดร่องน้ำให้เรือออกนะครับระยะทางที่ขุดในทะเลประมาณห้าร้อยเมตรพอขุดมาห้าร้อยเมตรก็มาเชื่อมกับตัวเรือบริเวณตัวเรือก็จะมีการขุดรอบเรือให้เรือลอยขึ้นนะครับเมื่อเรือลอยขึ้นแล้วก็จะดึงทางด้านท้ายเรือเนี่ยออก ตามร่องน้ำที่เราขุดไว้นะครับหลังจากนั้นก็จะดำเนินการปรับสภาพพื้นที่ให้เป็นดังเดิมบังเอิญว่าช่วงที่จะเริ่มวันที่สิบห้าเนี่ยก็มีคลื่นลมแรง นะครับซึ่งเป็นสภาพตามปกตินะครับของบริเวณนี้นะครับช่วงนี้ก็จะคลื่นลมแรงนะครับก็ ช่วงนี้ก็ทั้ง เรือ แล้วก็บุคคลต่างๆที่จะมาร่วมมือกันเนี่ย หลายฝ่ายนี่ก็มามาพร้อมแล้วเพียงแต่ว่าติดขัดเรื่องคลื่นลม ตอนนี้เราก็รอคลื่นลมสงบ ก็เริ่มดำเนินการได้ทันทีตามแผนก็คงใช้แผนเดิมครับตอนนี้จะใช้แผนเดิมที่กำหนดนะครับคือขุดร่องนอกห้าร้อยเมตรและด้านด้านในก็จะขุดรอบเรือแล้วก็ดึงท้ายเรือออก นะครับใช้อย่างนี้เลยครับตอนนี้ที่กำหนดแผน